ราคาน้ำมันโลกอาจพุ่งสูงขึ้น เพราะบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของจีนหลายแห่งประกาศระงับการซื้อน้ำมันจากรัสเซียแล้ว เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนแน่นอน แต่ทำไมบริษัทจีนถึงตัดสินใจแบบนี้ และผลกระทบที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร มาเจาะลึกกันครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาใช้มาตรการคว่ำบาตร sanction บริษัทน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซีย2แห่งคือ Rosneft และ Lukoil ครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีบทบาทสำคัญในการส่งออกน้ำมันของรัสเซียทีนี้พอสหรัฐคว่ำบาตรบริษัทจีนหลายแห่งก็เริ่มกังวลว่าหากยังซื้อน้ำมันจากรัสเซียต่อไปอาจจะโดนลูกหลงจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐไปด้วย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่โรงกลั่นน้ำมันในอินเดีย ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของน้ำมันรัสเซียก็กำลังพิจารณาลดการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเช่นกันเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐที่มีเป้าหมายกดดันรัสเซียจากการรุกรานยูเครน แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ การที่ลูกค้ารายใหญ่2รายอย่างจีนและอินเดียลดการซื้อน้ำมันจากรัสเซียจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อรายได้ของรัสเซียอย่างแน่นอน และอาจบีบให้ประเทศผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่อื่นๆต้องหาแหล่งน้ำมันจากที่อื่น ซึ่งอาจทำให้ราคาน้ำมันทั่วโลกสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าความต้องการน้ำมันเท่าเดิมแต่แหล่งที่มาของน้ำมันลดลงราคาก็ต้องสูงขึ้นเป็นธรรมดา บริษัทน้ำมันของจีนที่ตัดสินใจระงับการซื้อน้ำมันทางทะเลจากรัสเซียอย่างน้อยก็ในระยะสั้น ได้แก่ ปิโตรไชน่า บริษัทน้ำมันแห่งชาติจีน Sinopec นุกและเจนฮัวออยครับ เหตุผลหลักๆก็คือความกังวลเกี่ยวกับมาตรการคว่ำบาตรที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งบริษัทเหล่านี้ยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจีนจะนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียทางทะเลประมาณ 1.4 ล้านบาร์เรลต่อวัน แต่ส่วนใหญ่เป็นการซื้อโดยโรงกลั่นเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงกลั่นอิสระขนาดเล็กที่เรียกว่า กาน้ำชา Teapot Refineries ซึ่งการประเมินปริมาณการซื้อโดยโรงกลั่นของรัฐยังมีความแตกต่างกันอยู่มากครับ Vortexa Analytics ประเมินว่าบริษัทรัฐวิสาหกิจของจีนซื้อน้ำมันจากรัสเซียต่ำกว่า 250,000 บาร์เรลต่อวันในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2025 ในขณะที่บริษัทที่ปรึกษา Energy Aspects ประเมินไว้ที่ 500,000 บาร์เรลต่อวันตัวเลขที่แตกต่างกันนี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนในการติดตามปริมาณการค้าน้ำมัน Unipec ซึ่งเป็นบริษัทภายใต้ Sinopec ได้ระงับการซื้อน้ำมันรัสเซียไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่อังกฤษกำหนดให้ Rosneft และ Lukoil รวมถึงกองเรือเงา Shadow Fleet และองค์กรของจีนหลายแห่งรวมถึงโรงกลั่นน้ำมันรายใหญ่อยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตร และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ Rosneft และ Lukoil มักจะขายน้ำมันส่วนใหญ่ให้จีนผ่านตัวกลางแทนที่จะเจรจาขายกับผู้ซื้อโดยตรงซึ่งอาจเป็นเพราะความซับซ้อนของกฎระเบียบหรือเหตุผลทางการค้าอื่นๆในขณะเดียวกันโรงกลั่นเอกชนก็มีแนวโน้มที่จะหยุดการซื้อเพื่อประเมินผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรแต่ก็ยังคงพิจารณาที่จะซื้อน้ำมันจากรัสเซียต่อไปเพราะอาจมีช่องทางหรือวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรได้ ก่อนที่จะมีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรข้อเสนอสำหรับน้ำมันดิบอีสพีลที่มีการซื้อขายในเดือนพฤศจิกายนลดลงเหลือ1ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเมื่อเทียบกับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ไอซ์ซึ่งลดลงจากการซื้อขายก่อนหน้านี้ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ 1.70 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล นอกจากนี้จีนยังนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียผ่านท่อส่งประมาณ 900,000 บาร์เรลต่อวันซึ่งทั้งหมดส่งไปยังปิโตรไชน่าซึ่งคาดว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรมากนักเนื่องจากเป็นการส่งผ่านท่อส่งโดยตรง ผู้ค้ารายหนึ่งคาดการณ์ว่าอินเดียและจีนอาจหันไปหาแหล่งน้ำมันอื่นซึ่งจะทำให้ราคาน้ำมันจากตะวันออกกลางแอฟริกาและละตินอเมริกาที่ไม่ถูกคว่ำบาตรปรับตัวสูงขึ้นอย่างแน่นอน คำถามสำคัญคือคุณคิดว่าการตัดสินใจของบริษัทจีนครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนและมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐได้ผลจริงหรือไม่หรือเป็นการผลักดันให้รัสเซียและจีนใกล้ชิดกันมากขึ้นมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ